ครับ วันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับ ปกมะขาม 9 ใบนะครับผมของหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับโถนโชคดีนะครับ ผมนี่อันนี้เลยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ อันนี้กล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับผมเม็ดเล็กมากเลยนะครับปกมะขามหลวงพ่ออวยพรนะครับ ออกในปีพ.ศ. 2557 นะครับ ผมนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะมีการต่อโค้ดนะครับผม แล้วก็อันนี้พิเศษนะครับ มีรอยจานของหลวงพ่ออวยพรด้วยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ผม อันนี้ปกรุ่นแรกนะครับ นานๆจะเจอทีนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ ผม หลวงพ่ออวยพรนี่เป็นพระที่ต้องเก็บนะครับ ผมบอกกับเพื่อนๆไว้แล้วนะครับ เป็นพระอนาคตเลยนะครับ ผม ครับสำหรับพระหลวงพ่ออวยพรนี่ผมเจอผมเก็บทุกรุ่นนะครับ ผม เป็นพระดีมีอนาคตนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับ ผม วิชาอาคมนี่แน่นอนเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมหลวงพ่ออวยพรครับวัดดอนยายหอมนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมที่รับชม